คุณผู้ฟังเคยเจอคนที่ มักจะคุยโวโอ้อวดต่อหน้าคุณผู้ฟังหรือเปล่า ถ้าเราได้ยินคนที่มักจะ คุยโวโอ้อวดต่อหน้าเรา หรือรู้สึกมั่นใจ ในบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป เราก็อาจจะมีความรู้สึกที่ ไม่ค่อยประทับใจ คนเหล่านั้น คุณผู้ฟังรู้จักโซเครติสไหมครับ เขาเป็นนักปรัชญากรีกโบราณ เขาเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ความสามารถเขามันเหลือล้นมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสติปัญญาที่เหนือคนทั่วไป โซเครติสรับสมัครลูกศิษย์มามากมาย และมีบรรดา ลูกศิษย์ของเขาเนี่ย หลายคนมักจะกล่าวชื่นชมเขาว่าเขาเป็นผู้รู้ คุณผู้ฟังคิดว่าเขาจะตอบว่ายังไง โซเครติสเนี่ยตอบว่า สิ่งเดียวที่ฉันรู้ก็คือฉันไม่รู้ การถ่อมตัวจริงๆแล้ว มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเป็นที่รักของ หลายๆคน จริงๆแล้วการถ่อมตัวเนี่ย มันไม่ใช่การคิดถึงตัวเองในทางแย่ๆ คิดถึงตัวเองในทางลบๆ มันไม่ใช่การ ดูถูกประสิทธิภาพของตัวเอง แต่มันคือการไม่ยกยอตัวเอง มนุษย์เราไม่ชอบคนที่หยิ่งยโส หรือว่าคนที่ไม่ค่อยเห็นหัวใครหรอกนะครับ ฉะนั้น เราอาจจะมองว่าการถ่อมตัวอาจจะเป็นคุณธรรมหนึ่งที่เราควรที่จะยึดถือเพราะว่า มันมีการสอนมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน สังคมเราในตอนนี้มีการแข่งขันมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่แสดงความสามารถของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ ไม่ได้แสดงความโดดเด่นของเราออกมา มันก็อาจจะขัดกับแนวคิดหลักปฏิบัติที่เราคุยกันมาในเรื่องของการถ่อมตัว การถ่อมตัวเนี่ย มันจะต้องมีอยู่ในระดับที่เหมาะสมเหมือนกัน เราควรจะถ่อมตัวเพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นมากๆเราก็มักจะมองผู้อื่นด้วยสายตาที่ดูถูกได้เช่นกัน ควรถ่อมตัวอย่างเหมาะสมนะครับ แต่เราไม่ควรที่จะคิดถึงตัวเองในทางลบ หรือว่าดูถูกความสามารถของตัวเอง แต่เราทำเพื่อให้เป็น มารยาทและเป็นที่รักของ คนอื่นๆ ที่เราจะ มีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับ เมื่อไหร่ที่ควรถ่อมตัวก็ถ่อมตัว ถ่อมตัวในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ บางคนมีความรู้ในเรื่องนั้นมากก็อาจจะแสดงความรู้ได้ แต่ก็อาจจะไม่คุยโวโอ้อวดเกินจริง แต่ถ้าเป็นในเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องที่เราควรจะต้องรับผิดชอบ เราก็อาจจะต้องตั้งใจทำสุดความสามารถไม่ต้องถ่อมตัวจนถึงขั้นทำให้งานเสียหายหรือว่าโอกาสดีๆหลุดลอยไป คนถ่อมตัวมักจะทำให้ผู้อื่นยอมรับได้ง่ายกว่า มีวัยรุ่นคนหนึ่งเขาเรียนวิชาวรรณคดี เขาชอบเกี่ยวกับงานเขียน เขาได้เขียนผลงานส่งสำนักพิมพ์ไป สำนักพิมพ์ตอบกลับมาว่า แม้ว่างานของคุณจะเขียนได้ดีแล้ว แต่ทางเราเห็นว่าคุณยังเขียนในด้านของไวยากรณ์มีข้อผิดพลาดอยู่ไม่น้อย เราจึงไม่สามารถที่จะรับงานคุณได้ เขาจึงตอบไปว่า เป็นจริงดังที่คุณพูดครับ ผมไม่รู้เลยว่าไวยากรณ์ที่ใช้มีข้อผิดพลาดมากมาย ดังนั้นเขาจึงเขียนจดหมายเพื่อขอบคุณบริษัทอีกฉบับที่เตือนเขาในข้อผิดพลาดเหล่านี้ หลังจากนั้นไม่กี่วันเขาได้รับจดหมายจากสำนักพิมพ์ เพื่อแจ้งว่าเขาถูกรับเลือกผลงานเพื่อตีพิมพ์ คนที่มีความสามารถควรที่จะได้รับการยกย่องแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็นคนถ่อมตัวด้วยก็จะเป็นที่ยอมรับของผู้อื่นได้อย่างง่ายดายมากกว่า เพราะทุกคนชอบคนที่ถ่อมตัว แต่ไม่อยากคบค้าสมาคมกับคนที่คิดว่าตัวเองประเสริฐกว่าผู้อื่นอย่างมาก คนที่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว เขาไม่อาจที่จะได้รับรู้ข้อมูลใหม่ๆ หรือว่าสิ่งดีๆจากคนรอบข้าง คุณเองเป็นน้ำเต็มแก้วอยู่หรือเปล่า ขงจื้อกล่าวไว้ว่า หากมี3คนเดินมาพร้อมกัน ต้องมีหนึ่งในนั้นที่สามารถเป็นอาจารย์ของฉันได้ รอบๆตัวคุณย่อมมีคนที่สามารถเรียนรู้จากเขาได้ คุณแค่ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นแก้วที่ว่างเสมอ ถ่อมตัวพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใคร 9richer ก้าวที่ดีขึ้น